สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เมื่อไปเซียงซิวรู้สึกตัวตื่น ห้องทั้งห้องก็มืดสนิท มีใครอยู่บ้าง หญิงสาวส่งเสียงเรียก เซียวซือ อยู่นี่เจ้าค่ะ นายหญิงต้องการอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ ท่านอ๋องกลับมาหรือยัง ไปเซียงซิวจำได้ว่า ในนิยายบอกว่าตอนที่ไทเฮาป่วยหนัก ขุนนางทุกคนต้องเข้าไปในวังหลวง หากเป็นไปตามนั้น หลงเหิงคงไม่กลับมาภายในคืนนี้ ท่านอ๋องยังไม่กลับเจ้าค่ะ ตอนนี้ยังไม่รุ่งสางเลย นายหญิงนอนต่ออีกสักหน่อยดีไหมเจ้าคะ เสี่ยวซือตอบกลับมาจากด้านนอก สาวใช้ตัวน้อยเฝ้าอยู่ตรงนั้น เผื่อเจ้านายจะเรียกหากลางดึก ถือเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่ง อืม ไม่มีอะไรแล้ว เจ้านอนเถอะ ถึงไปเซียงซิวจะรู้ว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหลงเหิงระหว่างการเดินทางเข้าวังครั้งนี้ แต่ก็ยังอดห่วงไม่ได้ วังหลวงกำลังจะเข้าสู่ยุคแห่งความวุ่นวายและสำละสายเมื่อไทเฮาป่วยหนัก เดิมทีไทเฮาและฮองเฮาก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว เมื่อใดที่ไทเฮาสิ้นพระชน กลุ่มคนที่หนุนหลังฮองเฮา ก็ย่อมต้องทำทุกวิถีทางเพื่อโค่นล้มฝ่ายที่หนุนหลังไทเฮา ส่วนฮองเต้ก็ได้แต่มองทั้งสองฝ่ายห้ำหั่นกันด้วยความพอใจ เพราะอย่างไรเขาก็คือผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากเหตุการณ์นี้ ไปเซียงซิวเริ่มงานดูแลความเรียบร้อยในจวนตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ถึงจะมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง แต่ก็ไม่ถึงกับต้องใช้เวลาทั้งวัน ในเดือนหนึ่งนางจะยุ่งมากอยู่แค่วันสองวันเท่านั้น ส่วนแต่ละวันก็จะดูแลพวกเรื่องเล็กๆน้อยๆทั่วไป ไปเซียงซิวไม่รู้มาก่อนว่าหลงเหิงมอบหมายให้หลงซูถิงรับผิดชอบเรื่องซุนหงเอ๋อจนกระทั่งอีกฝ่ายเข้ามารายงานข้อมูลที่รวบรวมมาได้ เห็นได้ชัดว่าหลงซูถิงรับผิดชอบงานนี้ด้วยความตั้งใจเป็นอย่างมาก เขาจัดเตรียมข้อมูลมาอย่างละเอียด ไปเซียงซิวรับเอกสารที่ระบุข้อกล่าวหาที่มีต่อซุนหงเอ๋อทั้งหมดไปอ่านด้วยความประหลาดใจ ในนิยายไม่ได้สาธยายพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้มากเท่านี้เลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเชื่อมั่นว่าจะมาแทนที่นางได้ ในเมื่ออีกฝ่ายไม่เคยถูกผู้ชายปฏิเสธแม้แต่คนเดียว ซุนหงเอ๋อเริ่มจากล่อลวงบ่าวรับใช้หนุ่มสองคน โดยที่หนึ่งในนั้นมีเมียแล้ว หลังจากนั้นก็ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นผู้อารักขาในจวนลี่อ๋อง ไปจนถึงผู้อารักขาตระกูลซ่ง แม่ไม้ผู้ตกยากงั้นหรือคำนี้ไม่เหมาะกับนางแล้วกระมัง หลงซูถิงถึงกับสำลักน้ำชาเมื่อได้ยินคำพูดกากันจากปากอนุซิล เขากระแอมเบาๆกลบเกลื่อนความขัดเขินไม่นึกว่าหลังกลับมาจากการเดินทางอนุซิลจะมีวาจาร้ายกาจเพียงนี้อีกทั้งดูมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยนางดูเป็นตัวของตัวเองมากกว่าเมื่อก่อนเขาคาดว่าแผนการนี้คงมาจากความคิดของอนุซิลผู้แปลกประหลาดเพราะดูจากนิสัยของท่านอ๋องแล้วหลงซูถิงแน่ใจได้เลยว่าลี่อ๋องไม่มีทางสนใจคำนินทาไม่อย่างนั้นท่านอ๋องคงพยายามออกมาอธิบายด้วยตัวเองไปนานแล้ว แต่ความจริงก็คือพวกเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากด้วยซ้ำเพียงแค่แสดงหลักฐานเนี้ยต่อหน้าทารกำนันก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าจวนลี่อ๋องไม่เห็นด้วยกับการกระทำหยาบช้าผิดศีลธรรมเหล่านี้อีกทั้งยังเป็นการป้องกันภัยจากผู้ประสงค์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดด้วยอย่างน้อยที่สุดก็จะไม่มีใครยกเอาเรื่องนี้มาทำให้ลี่อ๋องเสียหายได้อีก เมื่อไปเซียงซิวอ่านจบนางก็พยักหน้าหลักฐานนี้น่าจะเพียงพอที่จะเปลี่ยนความคิดของผู้คนที่มีต่อหลงเหิงได้ ว่าแต่ใครเป็นคนเขียนนะคำพูดกระชับได้ใจความชัดเจนอธิบายถึงหญิงไม้ไร้ศีลธรรมที่ตั้งใจล่อลวงเจ้านายตัวเองหลังจากอ่านจบแม้แต่นางก็แทบอยากจะผลักแม่ไม้ผู้นี้ให้ตกน้ำไปเสียเองหลงซูถิงรู้ข่าวไทเฮาป่วยหนักจึงคิดว่าต้องเตรียมตัวสำหรับการกลับมาของฮูหยินผู้เฒ่าด้วย เมื่อฮูหยินผู้เฒ่ากลับมานางจะต้องเข้าวังหลวงแน่นอนหากมีอะไรเกิดขึ้นกับไทเฮานางจะต้องเสียใจมากพวกเราควรจะหาอะไรให้ฮูหยินผู้เฒ่าทำเพื่อไม่ให้มีเวลาคิดมากหรือหาเรื่องอื่นมาทำให้นางสบายใจขึ้นน่าจะดีกว่าปล่อยให้นางจมอยู่กับความทุกข์นะขอรับ ไปเซียงซิวอยากจะช่วยแต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าเรื่องใดบ้างที่จะทำให้ฮูหยินผู้เฒ่ามีความสุข นางรู้แต่ว่าความปรารถนาอันสูงสุดของฮูหยินผู้เฒ่าคืออยากให้หลงเหิงแต่งงานและมีหลานให้อุ้มอีกไม่นานนางเอกก็จะเข้ามาอยู่ในจวนแล้วทว่าไปเซียงซิวเกรงว่าจะกลายเป็นนางเอกทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าโมโห จนตายเสียมากกว่า แล้วตัวนางเองก็ยังไม่สะดวกใจที่จะเผชิญหน้ากับนางเอกสักเท่าไหร่ หลงซูถิงนึกบางอย่างขึ้นมาได้ เขามองไปเซียงซิวคู่หนึ่งก่อนตัดสินใจว่าไม่พูดจะดีกว่า หญิงสาวสังเกตเห็นท่าทางอีกฝ่ายจึงถามขึ้นด้วยความสงสัย พ่อบ้านหลงท่านมีอะไรจะเสนอแนะหรือ หลงซูถิงกระแอมเบาๆแต่ยังไม่พูดคำใด เสี่ยวซือเจ้าไปเอาน้ำชาร้อนๆมาให้หน่อย ไปเซียงซิวสั่ง เสี่ยวซือมองนายหญิงแวบหนึ่งแล้วก็เดินออกไปเตรียมน้ำชา นางคิดว่านายหญิงคงต้องการคุยเป็นการส่วนตัว จึงออกมาโดยไม่ถามอะไรทั้งสิ้น เมื่อสาวใช้ออกไปแล้ว ไปเซียงซิวก็หันมาทางหลงซูถิง ส่งยิ้มให้เขาอย่างสุภาพ สื่อความหมายชัดเจนว่าพูดเสียที หยุดเฉยไฉได้แล้ว หลงซูถิงเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง การพูดเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องน่าอายสำหรับเขา ตามความเห็นของเขา ถึงไปเซียงซิวจะเป็นคนฉลาด แต่นางก็ยังตามไม่ทันเรื่องแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ความผิดของนาง ผู้หญิงที่ไหนจะกล้าคิดแบบเขา อีกอย่างฮูหยินผู้เฒ่าอาจจะตำหนินางได้ หากทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน แต่อย่างไรแผนนี้ก็เป็นวิธีเดียวที่เขาคิดว่าน่าจะช่วยให้ฮูหยินผู้เฒ่าไม่เศร้าใจมากเกินไป ข้าแน่ใจว่าอนุซิลรู้อยู่ว่าฮูหยินผู้เฒ่าปรารถนาสิ่งใดมากที่สุด เออ แต่ไปเซียงซิวเผลอจับท้องตัวเองแล้วแก้มแดงทันที หลงซูถิงพูดเสียงกลัวหัวเราะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริงก็ได้ แค่เพียงให้นางสงสัยว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงก็พอ เจ้ากำลังจะบอกว่าไปเซียงซิวเข้าใจความหมายทันที นางกระแอมแล้วตอบไปว่า ถ้าเช่นนั้นคงต้องรบกวนพ่อบ้านหลงรับเป็นธุระจัดการให้ด้วย หลงซูถิงเข้าใจได้ทันทีว่าเขาโดนนางลากเข้าไปอยู่ในบ่อโคลนด้วยแล้ว ชายหนุ่มได้แต่ส่ายหัว อนุสิวไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบได้เลยจริงๆ มีแต่ท่านอ๋องเท่านั้นที่เห็นว่านางบอบบางราวกับกระดาษ แม้แต่รายการข้อกล่าวหายังไม่ยอมให้เขานำมาให้ไปเซียงซิวอ่าน เพราะคิดว่านางอาจจะกลัว หลงซูถิงลังเลอยู่นานก่อนตัดสินใจนำมาให้นาง เพราะเขาไม่รู้ว่าท่านอ๋องจะกลับจวนเมื่อไร จากที่เขาคาดเดาท่านอ๋องน่าจะต้องอยู่ในวังหลวงอย่างน้อยสองวันเต็มๆ จนกว่าจะได้รับข่าวว่าฮูหยินผู้เฒ่ากลับมาถึงจวน ท่านอ๋องจึงจะได้รับอนุญาตให้ออกมาพาฮูหยินผู้เฒ่าเข้าวังหลวงพร้อมกัน หลังจากฮูหยินผู้เฒ่ารู้ข่าว นางก็ร้องไห้ตลอดทางจนกลับมาถึงจวน ร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้วยิ่งทรุดโทรมมากขึ้น นางนั่งพักอยู่ที่จวนเพียงครู่เดียว ก็เดินทางไปวังหลวง โดยไม่ได้สั่งอะไรไว้ อย่างดีที่หลงเหิงจะเป็นคนพามารดาเข้าวังด้วยตัวเอง ตอนนี้เขาควบคุมสติได้ดีมาก พอมาถึงจวน ชายหนุ่มก็ไม่สนใจใครเลย มุ่งตรงมาหาไปเซียงซิว เมื่อเห็นว่านางสบายดี เขาก็มอบหมายงานในจวนให้นางเป็นคนตัดสินใจทั้งหมด พร้อมกำชับไม่ให้หญิงสาวหักโหมมากนัก แต่ไปเซียงซิวกลับคิดว่าเป็นหลงเหิงเองที่อ่อนเพลีย ลอยคำใต้ตาบ่งบอกชัดเจนว่าชายหนุ่มต้องอดนอน แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น ในเมื่อขุนนางที่ซื่อสัตย์ภักดีที่ไทเฮาพึงพอใจมีอยู่ไม่มากนัก พวกเขาจึงต้องคอยฟังข่าวอยู่นอกห้อง ไม่รู้เพราะเหตุใดที่ทำให้ไปเซียงซิวรั้งแขนเสื้อหลงเหิงไว้ ตอนที่เขาจะออกไป จากนั้นนางก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ จนกระทั่งหลงเหิงหันกลับมามอง นางจึงพูดออกไปเสียงแผ่วเบา หากมีโอกาสก็บรรทมบ้างนะเพคะ อย่าคิดว่าร่างกายของท่านทำจากเหล็ก พอชายหนุ่มได้ยินความเหนื่อยล้าทั้งหลาย ก็เหมือนจะสูญสลายไปในทันที ความรู้สึกทวินหาแต่นางที่เขากดไว้ในใจมาตลอดทั้งวัน พลันเปลี่ยนเป็นความกระปี้กระเป๋า ความรู้สึกตื้นตันท่วมท้นอยู่ในใจ เขาดึงร่างเล็กของไปเซียงซิวเข้ามาในอ้อมแขน แล้วกอดนางแน่น ความรู้สึกไม่สบอารมณ์ที่จะไม่ได้อยู่กับนาง เลื่อนหายไปช้าๆ ทั้งสองกอดกันอยู่อย่างนั้นครู่ใหญ่ จนหลงเหิงรู้สึกว่าไปเซียงซิวเริ่มอึดอัด จึงปล่อยนาง เขายืนยันกับหญิงสาวด้วยเสียงแหบพร่าว่าจะหาเวลานอน แม้แต่ไปเซียงซิวเองยังรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวเล่ากับจะกลายเป็นสีชมพู ไปเซียงซิวเดินตามไปส่งหลงเหิงเงียบๆ จนกระทั่งเขาโบกมือให้นางกลับไปเรือนเหมันได้แล้ว หญิงสาวจึงผละจากมาอย่างไม่เต็มใจ เมื่อไปเซียงซิวกลับมาถึงเรือนเหมัน นางก็ประเมินสถานการณ์ระหว่างตนเองกับหลงเหิง หญิงสาวรู้สึกว่านางสร้างความลำบากใจให้เขาไม่น้อย เพราะหลงเหิงต้องคอยหาข้ออ้าง เพื่อมาหานางที่เรือนเหมัน ถึงตอนนี้จะดูเหมือนเขาไม่ดึงดันบังคับนาง แต่สุดท้ายเขาก็ต้องให้นางย้ายไปเรือนผลซิ่งอยู่ดีไม่ช้าก็เร็ว คิดได้ดังนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะกับหลงเหิงในอนาคต ไปเซียงซิวจึงตัดสินใจย้ายไปเรือนผลซิ่ง ถ้าจำเป็นจริงๆนางค่อยย้ายกลับมาที่เรือนเหมันตอนฤดูใบไม้ผลิปีหน้าก็ได้ ในยุคสมัยนี้ถึงการเป็นอนุจะไม่ใช่เรื่องดี แต่ไปเซียงซิวก็รู้สึกได้ หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วว่า ถึงหลงเหิงจะไม่ได้ให้คำมั่นใดๆกับนาง แต่หากทั้งคู่ยังดีต่อกันเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นเรื่องยากที่จะมีใครมาแทรกกลางได้ เอาตามนี้ล่ะ ถึงยังไงนางก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ อย่างน้อยเขาก็ดีกับนางมาก ไปเซียงซิวนึกถึงเมื่อคู่ที่เขากอดนางไว้ หญิงสาวรู้สึกว่าตัวนางแทบจะละลายอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกทั้งหมดนี้ทำให้นางเชื่ออย่างสุดใจว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักแน่นอน เสี่ยวซือรู้สึกประหลาดใจที่นายหญิงยอมย้ายเรือน แต่อย่างไรตอนนี้นายหญิงก็เป็นคนดูแลจวน การตัดสินใจของนายหญิงย่อมไม่มีใครคัดค้าน บ่าวรับใช้ของเรือนเหมันช่วยกันขนย้ายข้าวของส่วนตัวของเจ้านายไปที่เรือนผลซิ่ง เรือนหลังนี้ใหญ่มาก แค่ทางเข้าก็มีขนาดเท่าคนสี่คน ยืนเรียงกัน ด้านหน้าของเรือนมีห้องโถงสำหรับรับรองแขก ถัดมาเป็นห้องนั่งเล่น เรือนนี้มีจำนวนห้องมากกว่าสิบห้อง ซึ่งเรือนเหมันเทียบไม่ได้เลย ที่สำคัญคือด้านในอบอุ่นกว่าเรือนเหมันมาก แค่ก้าวเท้าเข้าไปก็รับรู้ได้ ถึงไออุ่นที่รอต้อนรับอยู่ ตามจริงแล้ว เรือนผลซิ่งเป็นเรือนที่สร้างไว้ ให้นายหญิงของจวนจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะถูกสร้างมาเป็นอย่างดี ไปเซียงซิวจำได้ว่า ในนิยายเมื่อนางเอกมาอยู่จวนอ๋อง ก็ได้อาศัยในเรือนนี้ เพราะเป็นเรือนที่ใกล้กับเรือนของพระเอก เหมาะมากที่จะให้เขาเข้ามาหาในยามดึก หญิงสาวใจลอยคุ้นคิดถึงการนัดพบยามค่ำคืน หัวใจพันเต้นแรงจนต้องตบแก้มตัวเองเบาๆเพื่อเรียกสติ จากนั้นก็เบนความสนใจไปที่เสี่ยวหัว หญิงสาวยกกระถางต้นกระบองเพชรเพื่อย้ายมันไปที่เรือนผลซิ่งด้วย คาดไม่ถึงว่าระหว่างทางจะพบคุณนายหนึ่งและคุณนายสอง สองอนุปรากฏตัวขึ้นประหนึ่งว่าเดินมาพบไปเซียงซิวโดยบังเอิญ แต่ตามจริงแล้วทั้งคู่ได้ยินว่าอีกฝ่ายจะเดินผ่านทางเนี้ยเลยมาดักรอ พอไปเซียงซิวเดินผ่านก็แซงร้องทักด้วยความดีใจ แถมยังโบกพัดไปมา เพราะกลัวหญิงสาวจะไม่เห็น รอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้า อนุสี่เอ้ยไม่ใช่สิพวกเราต้องเรียกเจ้าว่าอนุสามเจ้ากำลังจะไปไหนหรือตั้งแต่คุณนายสามจากไปไปเซียงซิวก็กลายมาเป็นคุณนายสามแทนเรื่องนี้มีแต่ไปเซียงซิวที่รู้ว่าเจียงซูเอ๋อยังมีชีวิตอยู่ หญิงสาวปกปิดเรื่องนี้จากทุกคนโดยเฉพาะท่านอ๋องเพราะนางไม่แน่ใจว่าหากท่านอ๋องรู้เขาจะทำอย่างไรซ้ำร้ายเขาอาจจะสั่งลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องก็เป็นได้ ต้องขอบคุณที่ช่วงหลังมาเนี้ยหลงเหิงมีหลายเรื่องที่ต้องจัดการจึงไม่มีเวลาสนใจเรื่องนี้ ไปเซียงซิวไม่สนใจอนุทั้งสองทำเพียงยิ้มให้ตามมารยาทแล้วตอบไปว่าข้ากำลังไปเรือนผลซิ่งเจ้าค่ะ พวกนางจะเสียเวลาถามทำไมในเมื่อรู้อยู่แล้วมีอะไรพูดมาตรงๆดีกว่าอย่าให้ต้องเดาคุณนายหนึ่งได้ยินก็ส่งยิ้มมาให้อ๋อเจ้าจะไปปัดกวาดเรือนผลซิ่งงั้นหรือข้ารู้มาว่านายหญิงตัวจริงกำลังจะมาอยู่ที่จวนเนี้ยหลังจากที่ฮูหยินผู้เฒ่ากลับ ไปเซียงซิวลอบกรอกตายังจะเล่นละครกันอีกก็รู้อยู่แล้วว่านางจะไปอยู่ที่เรือนผลซิ่ง เฮ้อเสียเวลาจริงๆข้าไม่มีเวลาเล่นกับพวกเจ้าหรอกนะ ไม่ใช่เจ้าค่ะข้าจะย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่นตามคำสั่งของท่านอ๋อง พูดจบไปเซียงซิวก็ตั้งท่าจะจากไปทว่าอนุทั้งสองก็รีบมาขวางหน้าไว้ไม่ยอมปล่อยนางไปง่ายๆซ้ำยังแซงแสดงสีหน้าประหลาดใจอีกด้วย จะเป็นไปได้อย่างไรถึงท่านอ๋องจะไม่สนใจแต่เจ้าเป็นอนุสามก็น่าจะรู้กฎระเบียบของจวนดีนี่เลื่อนผลซิ่งนะเป็นโปรดหลีกทางให้ข้าด้วยหากพวกท่านมีเรื่องสงสัยให้ไปถามท่านอ๋องเอาเองอย่าขวางข้าแต่ถ้าพวกท่านอยากคุยต่อก็ต้องช่วยข้าถือกระถางต้นไม้นี้แล้วล่ะเพราะมันหนักมากจนข้าเริ่มถือไม่ไหวแล้วไปเซียงซิวพูดตัดบทพางยื่นกระถางกระบองเพชรไปตรงหน้าคุณนายสองไม่ไม่นะนายหญิงอย่าให้ผู้หญิงใจร้ายคนนี้อุ้มข้านะนางจะฆ่าเสี่ยวหัวเสี่ยวหัวร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีดเสี่ยวหัวนี่ก็ซื่อจริงๆไม่รู้หรือไงว่าเนี่ยเป็นแผนนางมั่นใจว่าอนุสองไม่กล้าอุ้มเสี่ยวหัวที่มีหนามเต็มตัวแน่นอนเพราะอีกฝ่ายคงเข็ดหลาบที่โดนหนามตำคราวก่อน แล้วก็เป็นไปตามที่ไปเซียงซิวคิดพออนุสองได้ยินก็รีบถอยหลังไปทันทีสีหน้าพลันบึ้งตึงข้าแค่อยากจะเตือนเจ้าด้วยความหวังดีหากเจ้าไม่รู้จักคิดก็แล้วแต่เจ้าทักษะการแสดงของคุณนายสองด้อยกว่าคุณนายหนึ่งอยู่มากพอเจอสถานการณ์คับขันจวนตัวก็เผยธาตุแท้ทันทีคุณนายหนึ่งแอบยิ้มคิดว่าพอไปเซียงซิวได้ยินแบบเนี้ยคงไม่กล้าย้ายไปอยู่เรือนผลซิ่ง หากไปเซียงซิวกล้าทำด้วยสถานะของนางฮูหยินผู้เฒ่าย่อมไม่ปล่อยนางไว้แน่เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สนใจกฎของจวนต่อไปจะต้องมีเรื่องสนุกสนุกให้ดูรอฮูหยินผู้เฒ่ากลับมาก่อนเถอะคุณนายหนึ่งแตะตัวคุณนายสองเป็นเชิงห้ามเราจะบอกว่าพวกนางทำหน้าที่ตัวเองโดยการตักเตือนไปเซียงซิวแล้วหากเกิดเรื่องใดขึ้นภายหลังคนที่ผิดย่อมไม่ใช่พวกนาง ไปเซียงซิวรู้ดีว่าการกระทำของตนขัดกับกฎของจวนแต่ในเมื่อนางเป็นผู้หญิงของหลงเหิงการทำตามคำสั่งของเขาย่อมสำคัญที่สุดไม่ใช่หรือ หญิงสาวจึงไม่สนใจว่าคนอื่นนั้นจะว่าอย่างไร พอมาถึงเรือนผลซิ่งนางก็เริ่มจัดของโดยเริ่มจากหาที่วางกระถางต้นกระบองเพชรและรดน้ำให้มันเตียงในห้องนอนของเรือนนี้ทั้งมีขนาดใหญ่และนุ่มสบายมากไปเซียงซิวนึกถึงตอนที่หลงเหิงนอนอยู่บนเตียงกับนางที่เรือนเหมันสองคนนอนด้วยกันบนเตียงเล็กโดยที่อาจจะมีสักคนพลัดตกเตียงตอนไหนก็ได้พอคิดมาถึงตรงนี้นางก็รู้สึกผิดกับหลงเหิงขึ้นมาทันทีหลังจากหญิงสาวจัดข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ยินข่าวว่าหูหยินผู้เฒ่าเป็นลมอยู่ในวังหลวงสิ่งที่นางคาดไว้แต่แรกมาถึงในที่สุดไปเซียงซิวสั่งการให้บ่าวรับใช้ทำความสะอาดห้องหูหยินผู้เฒ่าและเข้าไปจัดกระถางต้นไม้ตามจุดต่างๆด้วยตัวเองเพื่อให้คนป่วยนั้นรู้สึกสบายตาขึ้นเมื่อได้เห็น หลังจากนั้นหนึ่งวันก็มีข่าวมาว่าไทเฮาสิ้นพระชน เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะไทเฮาสิ้นพระชนในครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของขั้วอำนาจหรือเปล่าแล้วหลงเหิงของพวกเราจะยังเป็นอ๋องที่มีความแบบเกรงอกเกรงใจให้มาจากทางด้านจักรพรรดิหรือไม่เราต้องมาติดตามกันต่อใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ